สวัสดีครับแอบบอกออกแบบกับผม Gapthanavate นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูหนึ่งงานออกแบบห้องเรียนในประเทศ taiwan นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานออกแบบที่ได้รับรางวัลเลยฮะ อันนี้เนี่ยผมต้องขอเล่านิดนึงว่าจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมีคน taiwan คนหนึ่งชื่อคุณเอเลนนะฮะเขาก็อีเมลมาหาผมแล้วก็บอกว่าเขาเป็นบล็อกเกอร์ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของงานดีไซน์ แล้วเขาเองก็เป็น PR ให้กับเวทีงานประกวดงานดีไซน์หนึ่งงานใน taiwan นะฮะชื่องานว่า Golden Pin Design Award ครับ เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ผมเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ให้ดีไซเนอร์คนไทยเนี่ยส่งผลงานเข้ามาประกวดหน่อยเพราะว่าเวทีนี้เนี่ยก็คือเปิดรับ ผลงานจากในเอเชียได้เลยนะฮะ แล้วเขาก็เลยแชร์หนึ่งงาน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นงานที่ได้รับรางวัล ไม่ใช่แค่กับเวทีนี้ แต่ว่าไปได้รางวัลที่ Good Design Award ของญี่ปุ่นด้วยนะฮะชื่องานเนี่ยคือฐานทัพลับของฉันฮะหรือว่า My Secret Base นะครับซึ่งก็เป็นงานที่ออกแบบโดยบริษัทสถาปนิก เป็นสตูดิโอ architect นะฮะชื่อว่ากงซู่ครับแล้วก็คุณหงเห่าจุนครับจากโครงการการออกแบบห้องเรียนประถมศึกษาเป่ยกังในเมืองนิวไทเปนะครับ ก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยมันเริ่มต้นแบบนี้ฮะเขาเองอยากจะออกแบบห้องเรียนใหม่ หลักสูตรการเรียนการสอนเนี่ยสำคัญนะแต่สิ่งที่มันสำคัญต่อเนื่องกันมาที่จะทำให้หลักสูตรที่ดีเนี่ยมันดียิ่งขึ้นไปอีกก็คือการออกแบบส่วนต่างๆของโรงเรียนที่เด็กจะสามารถทำกิจกรรมได้ตรงกับไอ้รูปแบบการเรียนการสอนใหม่หรือเปล่านะฮะแล้วก็ห้องเรียนเองก็สำคัญมากๆเหมือนกันฮะถ้าเกิดห้องเรียนยังเป็นแบบเดิมอยู่ หลักสูตรมันดีแค่ไหนมันก็ไม่น่าตอบรับกับวิธีการสอนใหม่ๆได้นะครับ ทีนี้โครงการนี้เนี่ยที่เขาตั้งชื่อว่าฐานทัพลับของฉันเนี่ยมาจากคอนเซปต์ที่ทางทีมออกแบบเนี่ยเขาย้อนกลับไปถึงในวัยเด็กของเขาที่เขาก็มีฐานทัพลับของเขาครับเขาบอกว่าเขาจะมีการเอาเก้าอี้มาวางซ้อนกันแล้วก็มีการเอา ผ้าห่มเนี่ยมาคลุมไว้อะไรแบบนี้นะฮะคือ เด็กๆอ่ะเราต่างมี space ของตัวเองอาจจะเคยเห็นในหนังหรือบางคนอาจจะมีฐานทัพลับของตัวเองในตอนเด็กเลยก็ได้นะฮะซึ่งภาพในหัวของเราเนี่ยฐานทัพลับของเราเนี่ยมันมักจะเป็นสถานที่ที่ เหมือนหลังเลิกเรียนเราไปเล่นกันนะฮะเช่นอาจจะแบบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อยู่หลังโรงเรียนอะไรแบบนี้นะฮะ perception ของคนเราอ่ะเราจะมองว่าฐานทัพลับเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เด็กๆเนี่ยสามารถจะแสดงออกถึงจินตนาการได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เลยแล้วก็อยากทำอะไรที่เราอยากทำแต่มันดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่เล่นมากกว่าเรียน ซึ่งจริงๆแล้วตอนเด็กๆเนี่ยเรามักจะถูกสอนแล้วก็ได้ยินมาตลอดแล้วแบบว่านี่เวลาเรียนไม่ใช่เวลาเล่น เรียนก็คือเรียนเล่นก็คือเล่นอย่าเอาเรื่องเรียนกับเรื่องเล่นเนี่ยมาปนกันนะฮะแต่ว่า แนวความคิดของทีมออกแบบนี้เนี่ยเขารู้สึกเลยว่า ห้องเรียนเนี่ยมันก็ควรจะเป็นพื้นที่ที่มันเป็นฐานทัพลับของเด็กๆได้นะฮะจะเห็นว่าแค่วิธีคิดในเรื่องคอนเซปต์ผมว่ามันก็มีความคิดในอีกมุมหนึ่งแล้วนะฮะเหมือนเป็นการคิดกลับกัน แล้วก็มันคงเป็นเรื่องดีนะถ้าเกิดในห้องเรียนเนี่ยเด็กจะสามารถเป็นตัวของตัวเองสามารถที่จะเล่นได้อย่างเต็มที่สามารถที่จะปลดปล่อยหรือว่ามีจินตนาการในแบบที่ตัวเองเขาอยากจะเป็นนะฮะ ซึ่งทีนี้เนี่ยในส่วนของงานออกแบบมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูกันก่อนนะฮะคือรูปแบบของการออกแบบเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่เหมือนเขา renovate แล้วก็ปรับปรุงงานดีไซน์ในห้องเรียนเลยนะฮะโดยที่เดี๋ยวผมจะให้ดูรูป before ก่อน before เนี่ยมันก็เป็นห้องเรียนแบบปกติเนอะเราก็จะเห็นว่ามันมีกระดานดำมีห้องที่โต๊ะก็วางเรียงกันอยู่แล้วก็คือห้องเรียนในโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีบางห้องที่มันจะมีลักษณะของห้องเก็บของนะฮะเราจะเห็น ที่อยู่ด้านหน้าห้องเลยเนี่ยเราจะเห็นว่า ข้างๆถัดจากตัวกระดานดำเนี่ยมันจะมีห้องเก็บของอยู่ ซึ่งก็เป็นห้องมืดๆทึบๆไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งทีมออกแบบเนี่ยสิ่งที่เขาทำอันดับแรกเลยก็คือเขาได้ทำการเปลี่ยนห้องเก็บของนี้ ให้เป็นเหมือนห้องทำกิจกรรมของเด็กๆครับ โดยที่ลักษณะของห้องเก็บของที่เขาทำนี่ก็คือเขาทำให้มันเป็นลักษณะของกระจกใสที่เราสามารถจะมองทะลุเห็นได้เลยนะครับมีการติดไฟใหม่ให้ดูสว่างมากขึ้น แล้วห้องเก็บของห้องนี้มันก็กลายเป็นเหมือนเวทีของเด็กๆเขาครับ คือในจังหวะที่เด็กขึ้นไปเล่นไปทำกิจกรรมกันเนี่ยแสงมันส่องไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยไอพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เด็กเขาได้โชว์ได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีเลยนะฮะ แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ย ไอพื้นที่ที่มันเป็นการเล่นแบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราย้อนกลับไปสมัยเด็กๆที่เราเรียนอยู่เนี่ยเราจะพบว่าในห้องเรียนเนี่ยเขาจะมีมุมเล่นนะ ผมไม่รู้ว่าโรงเรียนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่โรงเรียนที่ผมเรียนมาเนี่ยในห้องเรียนเนี่ยมุมที่เล่นน่ะมุมที่เขาเก็บของต่างๆเนี่ยมันจะไปอยู่หลังห้องมันมีการแบ่งแยกไกลๆว่าอ่ะ part ของการเรียนมันคือด้านหน้านะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดมันหมดเวลาเรียนคุณอยากจะเล่นน่ะอ่ะคุณไปหยิบของเล่นอะไรด้านหลังห้อง แต่อันนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นการคิดกลับกันนะเอามุมที่เป็นมุมเล่นของเด็กเนี่ยเอามาไว้ด้านหน้าเลยนะฮะแล้วก็เลือกจะโชว์มันด้วยซ้ำเหมือนกับว่าให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนี้แบบเน้นสิ่งสิ่งนี้ไปเลยนะฮะแล้วก็ทำให้ ผมว่าเด็กก็ กล้าที่จะแสดงออกมากยิ่งขึ้นแล้วก็พื้นที่ด้านล่าง เราจะเห็นว่า before ของเดิมเนี่ยเขาก็มีการทำเป็นชั้นวางของต่างๆแหละแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ค่อย work กับฟังก์ชันมากนะอาจจะเก็บลำบากดูแบบไม่แน่ใจว่าจะใช้ยังไง ของใหม่เนี่ยนะฮะห้องเรียนใหม่เนี่ยเขามีการออกแบบเป็นเหมือนตู้เก็บของที่สามารถจะเคลื่อนย้ายได้เลยนะฮะก็จะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือน ตู้ที่มีขนาดเท่าๆกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูเลย before เนี่ย เราจะเห็นมุมโต๊ะของคุณครูครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมุมโต๊ะที่แบบก็ย้อนกลับไปวัยเด็กของเราเหมือนกันนะเวลาเมื่อก่อนเวลาเราเรียนโรงเรียนเนี่ยมุมโต๊ะครูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นมุมแบบศักดิ์สิทธิ์เป็นมุมที่แบบเราจะกลัวครูกับนักเรียนจะถูกแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนมากๆเลยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามุมนั้นมันจะมีความแบบขึงขังดูจริงจังดูแบบ เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรามาดู after นะฮะงานออกแบบของเขาที่เขาเปลี่ยนใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่ของครูเนี่ย มันดูแบบมีความ casual มีความ relax มากขึ้น ลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกมาโต๊ะต่างๆเนี่ยมันดูโปร่งนะ มันดูแบบเหมือนจะทลายกำแพงระหว่างครูกับนักเรียนลงนะฮะ แล้วก็ทำให้มันเกิดการเชื่อมโยงกัน ผมเชื่อว่าพอมันเป็นแบบนี้เด็กๆก็ไม่เกรงกลัวหรือไม่ได้รู้สึกว่าแบบเข้ามาคุยกับครูไม่ได้อะผมว่า อาจจะยินดีที่จะเข้ามาเลยด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการเพิ่มต้นไม้เข้าไป ก็ทำให้มุมนี้มันดูสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็จะเห็นว่าโดยรวมเนี่ยแค่การเปลี่ยนห้องเรียนเท่านี้ มันก็ทำให้โอ้โหบรรยากาศต่างๆมันดูดีขึ้นเยอะเลยอะ แล้วก็มีอีกหนึ่งห้องนะฮะที่เขาก็มีการไปปรับเปลี่ยนงานออกแบบเหมือนกันนะครับเรามาดูภาพ before กันก่อนเลยนะฮะห้องนี้เนี่ยจะไม่ได้มีห้องเก็บของนะครับก็จะเป็นลักษณะห้องเรียนธรรมดาทั่วไปเลยที่มีกระดานดำอยู่ คือทางทีมออกแบบเขารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอุปกรณ์สำหรับคุณครูเท่านั้น เด็กๆจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มามีส่วนร่วมมากเท่าไหร่ แล้วก็ขนาดของกระดานดำที่มันมีขนาดจำกัดนะและแถมมันยัง ติดผนังอยู่สูงไปอีกคือเด็กไม่มีทางที่จะแบบใช้งานมันได้ฮะ ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเลยฮะเขาทำกระดานดำใหม่ให้มันแบบกินพื้นที่ตลอดแนวผนังไปเลยฮะคือพื้นที่ของผนังห้องด้านหน้าเนี่ยมันมีเท่าไหร่เขาก็ให้เป็นพื้นที่ของกระดานดำหมดเลยฮะเราจะเห็นว่าพอทำแบบนี้แล้วเนี่ยเด็กจะมีส่วนร่วมในการที่มาขีดขีดเขียนเขียน หรือมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผมว่าแค่ลำพังการเพิ่มพื้นที่ของกระดานดำขึ้นมาเนี่ยผมว่าโห มันเปลี่ยนอะไรหลายอย่างเลยอะจากตอนแรกที่เขาบอกเลยว่ามันเหมือนเป็นอุปกรณ์ของคุณครูเท่านั้นนะตอนนี้มันกลายเป็นแบบอุปกรณ์ที่แบบครูกับเด็กมีโอกาสที่จะได้แบบแชร์สิ่งต่างๆด้วยกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพอกระดานดำมันเต็มผนังเนี่ยเด็กเขาเขียนได้เขาวาดได้เขามีการมาแบบได้ใช้งานมันอะ คือนึกออกไหมฮะคือแบบต่อให้เป็นเด็กตัวเล็กๆก็วาดข้างล่างได้อะไรแบบเนี้ย แต่ผมนึกย้อนกลับไปนะเมื่อก่อนแบบเราแทบจะไม่มีโอกาสได้เขียนได้อะไรเลยอะ โอกาสเฉพาะตอนที่คุณครูเขาให้เรามาทำอะเช่นแบบอ่ะธนเวศมาเธอมา ตอบข้อนี้สิ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ถึงจะมีโอกาสได้มาเขียน ตอบเสร็จจบไปนอกนั้นสิ่งที่เราทำได้คืออะไรฮะก็ ลบเอาแปรงมาลบกระดานใช่ไหมฮะแล้วก็คลีนกระดานเท่านี้ผมคิดว่าหลักสูตรอย่างของโรงเรียนทางเลือกที่อย่างผมเองก็ให้ลูกผมเรียนนะหรือว่าอย่าง โรงเรียนจะเป็นในฟินแลนด์ที่ไหนก็ตามจริงๆแล้วเขามีการพยายามที่จะ blend เรื่องของการเรียนการเล่นเข้าด้วยกันนะฮะ นี่ก็คือผลงาน My Secret Base นะครับหรือว่าฐานทัพลับของฉันนะฮะต้องบอกว่างานนี้เนี่ยคือนอกจากที่จะได้รางวัลแล้วแต่สิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าแล้วก็ไปไกลกว่าก็คือ สุดท้ายแล้วมันถูกพัฒนาต่อยอดไปนะฮะแล้วก็มีภาครัฐเนี่ยเข้ามาให้การสนับสนุนเกิดเป็นโครงการที่เขาอยากที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของงานออกแบบแล้วก็บรรยากาศในห้องเรียนจริงๆแล้วก็มีการทำออกมาจริงๆนะฮะเขาบอกเหมือนมีการทำมาเป็นคู่มือแนะแนวอะไรแบบนี้เลยแล้วก็สุดท้ายอ่ะทำจริงไปแล้วทั้งหมด9โรงเรียนด้วยกันนะฮะ ก็ในอนาคตผมเชื่อว่ามันก็คงมีการต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ เป็น10โรงเรียนเป็น100โรงเรียนอะไรแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งผลงานที่มันไม่ได้จบแค่แบบคน1คน2คน3คนอะไรแบบนี้นะมันยิ่งใหญ่กว่านั้นนะฮะมันก็ทำให้สังคมมันดีขึ้นทำให้เด็กนักเรียนซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นอนาคตของประเทศเลยแหละ แล้วก็ ไอหลักสูตรการเรียนการสอนต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคือพอผมมีลูกเองแล้วเนี่ย ลำพังแค่การสอนของเราเองอะแบบที่พ่อแม่สอนที่บ้านเนี่ยเรายังเห็นเลยว่า สอนแบบรู้กับสอนแบบไม่รู้นี่มันแตกต่างกัน เวลาเด็กเข้าไปโรงเรียนเนี่ยเขาใช้เวลาอยู่กับโรงเรียนค่อนข้างนานนะฮะเพราะงั้น การเรียนการสอนต่างๆบรรยากาศต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันดีได้เนี่ยโอ้โหมันจะเปลี่ยนคนคนหนึ่งได้แบบ ผมว่าเยอะมากๆเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งงานออกแบบนะฮะที่ดีแล้วก็เหมาะสมนะฮะที่เขาก็ได้รับรางวัลนะครับก็หวังว่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ในประเทศไทยเราบ้างนะครับโอเคฮะก็สุดท้ายก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่เป็นดีไซเนอร์นะอาจจะเป็นน้องๆที่เรียนอยู่หรือว่าใครที่แบบ จบแล้วเป็นดีไซเนอร์แบบอาชีพแล้วอย่างนี้นะฮะก็เกิดสนใจอยากจะประกวด Golden Pin Design Award นะฮะเขาก็เปิดรับจริงๆประเทศในเอเชียสามารถส่งไปได้เลยนะครับจบแล้วครับแอบบอกแบบ EP นี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel Gapthanavate ด้วยนะครับไปแล้วครับผม